สวัสดีค่ะก็พบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Everything Channel นะคะ ช่องที่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไว้ในช่องนี้เลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะก็ได้กลับมาแล้วนะคะในหมวดของสกินแคร์ 2019 Favorite Skincare 2019 นั่นเองจ้า ก็จะมาช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะชาวลูกเพจทั้งหลาย โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับดูและรับฟังพร้อมกันเลยจ้ะว่า favorite ของเจมีอะไรบ้างจ้าไปเลย เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มกันที่หมวดแรกนะคะ ก็คือการทำความสะอาดผิวหน้าเนาะเราจะมาเริ่มจาก cleansing นะ cleansing ตัวนี้เป็นสิ่งที่เจ love มาก love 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 ที่สุดนะคะตั้งแต่ที่ใช้มานะ เป็นตัวนี้เลยและหาซื้อได้ง่ายนะคะ Clean and Clear นะคะ ตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวมันผิวแพ้ง่าย เพราะตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ไม่มีสีไม่มีพาราเบนค่ะคุณค่ะ และมันอ่อนโยนต่อสภาพผิวมาก และทำความสะอาด makeup โอ้ย makeup <laughs> ขออภัย makeup กันน้ำได้เลยนะคะ ดูดิ และมาในปริมาณ 100 ml นะคะ ราคาถ้าจำไม่ผิดก็จะประมาณ 70 กว่าบาทนะคะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ค่ะ โอเคนะคะ เรามาต่อกันที่สิ่งนี้เลยจ้า ตัวนี้จะเป็นทิชชู่เปียกนะจ๊ะ ของ Baby Bright เนาะ Aloe Vera Serum Wet Tissues นะคะ ตัวนี้สำหรับไว้ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ตัวนี้ไม่แสบผิวนะใช้แล้วอ่ะ ก็ประโยชน์ของเขาก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีกแล้ว หาซื้อได้ง่ายมากตัวนี้นะคะ ปริมาณของเขานะคะจะอยู่ที่ 25 แผ่นนะคะ โอเค ถ้าสายตาเจไม่ได้โฟกัสที่กล้องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะเจต้องอ่านเนาะต้องใช้สายตาอ่านสรรพคุณต่างๆนะคะคำเคลมของเขาคือทุกตัวเราก็จำไม่ได้เนาะเพราะเราก็ซื้อมานานมากใช้มานานมากนะคะแล้วก็รวบรวมมาเป็นคลิปนี้นั่นเองนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เรามาต่อที่โฟมล้างหน้านะจ๊ะส่วนโฟมล้างหน้านะเจก็จะเลือกใช้ของตัวนี้เลย เห็นไหม คือหรูหราดูดีมากตัวนี้นะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Tony Moly นะคะ For Real Brightening Foam Cleanser นะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคำเคลมนะจ๊ะตัวนี้นะคะเขาจะช่วยล้างสิ่งสกปรกออกได้อย่างหมดจดนะคะ ซึ่งสูตรที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ น้ำดอกบัว ผงไข่มุก และสารสกัดจากมะพร้าวนะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินต่างๆนะคะที่ช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสและเวลาล้างหน้านะคะ ความรู้สึกของตัวนี้นะคะ เวลาล้างหน้าเสร็จแล้วไม่ทำให้หน้าเอียดไม่ทำให้หน้าแห้งนะคะ คือยังเหลือความชุ่มชื้นที่ดีมากคือสุดยอดนะคะ ใครที่เป็นสิวคือ แนะนำและสำหรับใครที่แต่งหน้าหนักๆก็คือแนะนำแบรนด์นี้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้เจซื้อไม่แน่ใจซื้อในซีโฟล่าหรือซื้อในไหนนะคะ คือจำไม่ได้แล้วจริงๆขออภัยด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปหาดูกันได้นะจ๊ะ หน้าตาขอแถมให้อีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นโทนเนอร์เช็ดหน้านะก็ไม่ใช่โทนเนอร์หรอก นี่คือสิ่งที่แบบว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านที่คือน้ำเกลือของ Clean and Clear นะคะ ใครที่เป็นสิวนะก็คือแบบเช็ดไปเลย หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จใช้แบบเทบนสำลีแล้วก็เช็ดอย่างเบามือนะคะ ตามแนวรูขุมขนของเราแล้วจะทำให้ผิวหน้าของเราสะอาดยิ่งขึ้น และทำให้แบบว่าสิ่งสกปรกที่ตกค้างหลุดออก ความมันที่ตกค้างหลุดออกแต่ไม่ทำให้หน้านั้นนะ และใครที่เป็นสิวอักเสบอยู่เหมือนแบบคือ Clean and Clear ก็คือมันคือน้ำเกลือรักษาแบบทำความสะอาดแผลแล้ว สิวก็เป็นแผลอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราก็เช็ดไปจะทำให้สิวแห้งยิ่งขึ้นจ้า โอเค เรามาถึงในขั้นตอนการบำรุงผิวหน้านะคะ ของเจก็จะมีแบบไม่เยอะนะจะใช้ไม่เยอะเพราะเป็นคนเป็นสิวนะคะ เขาบอกว่าเคยได้ยินแบบว่าคนที่เป็นสิวจะแบบไม่สามารถใช้อะไรที่เยอะแบบหนักหน้าได้จะทำให้แบบมันไปอุดตันเนาะรูขุมขนแล้วทำให้เกิดสิวอุดตันขึ้น ก็ไม่แนะนำให้ใช้ทีเดียวหลายๆตัวแล้วคนเป็นสิวก็คือแบบ แนะนำเลยง่ายๆจบในเซเว่นหาซื้อได้ก็คือแบรนด์นี้เลยค่ะ BK อ่ะเราพูดถึงตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะคะเป็น BK Acne Expert by นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบว่า essence บำรุงผิวหน้าฟื้นบำรุงผิว เคลียร์ฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวนะคะ รอยดำรอยแดง พร้อมปฏิบัติผิวเพื่อผิวนุ่มชุ่มชื่นดูเปล่งปลั่งกระจ่างใส ไม่ก่อให้เกิดสิวนะ ตัวนี้นะคะหลังจากที่ใช้ไปแล้ว1อาทิตย์นะ คือแบบรอยมันก็จางลงนะ ไม่ได้แบบหายกริบไปเลยนะเห็นไหมยังมีรอยอยู่นะ เห็นไหมยังมีรอยที่ชัดเจนอยู่ก็คือแบบมันจะช่วยปรับผิวหน้าให้กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ตัวนี้ 49 บาทนะถ้าจำไม่ผิดปริมาณ 4 กรัมนะ หาซื้อได้ที่เซเว่นในวัตสันคือ หาซื้อได้ง่ายมาก ในเพจตัวแทนเขาก็มีค่ะ อ่ะ เรามาต่อกันที่เซรั่มตัวนี้เลย เป็นเซรั่มคุมมันกัน 42 ชั่วโมง ตัวนี้สำหรับคนเป็นสิวนะคะ อ่อนโยนเหมาะกับทุกสภาพผิว ตัวนี้ชื่อเต็มๆเขาชื่อ BK Acne Serum Brightening Anti Pollution นะคะ เป็นเซรั่มบำรุงผิวที่ทรงประสิทธิภาพ การป้องกันสิว พร้อมกับปฏิบัติผิวเพื่อผิวสวยและดูเปล่งปลั่งกระจ่างใส แนะนำให้ทาหลังความสะอาดผิวหน้าและครีมตัวอื่นๆนะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือทำให้สิวแห้งเร็ว และไม่ทำให้สิวแบบเกิดที่มันจะเกิดอะที่สิวแบบว่ามันนูนๆแต่ไม่มีหัวพอทาไปปุ๊บตื่นเช้ามาคือแห้งเลยคือหายไปไหนไม่รู้ Amazing มากอันตัวนี้ก็ประมาณ 49 บาทในเซเว่นนะอะ คือใช้ดีนะ หลังจากที่ใช้มัน1อาทิตย์แล้วอะคือแบบมันดีจริงๆ มันทำให้สิวแบบเวลาเราล้างหน้าอยู่ดีแล้วสิวเซียนแบบสิวที่แบบมันจะหลุดแล้วมันหลุดออกมาตามที่เราล้างหน้าเลยคือมันดีจริงๆแบรนด์นี้คือแบบไม่ได้โม้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆเลยนะ มาในส่วนของมาร์กหน้ากันบ้างนะคะ ก็เจนส่วนมากจะใช้เป็นแบบมาร์กชีตนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ไฮราบู Advanced Brightening Water Bloom Fresh Refreshing Facial Mask นะคะตัวนี้นะคะ เข้มข้นแต่ละมุนด้วยสารสกัดจากดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่โรแมนติกถึง 12 ชนิดทำให้ผิวได้สัมผัสถึงของขวัญอันล้ำค่าจากธรรมชาตินะคะ สามารถดูดซึมความสดชื่นอันอุดมสมบูรณ์จากดอกไม้ 12 ชนิด ได้อย่างล้ำลึกรวดเร็วและช่วยต้านอนุมูลอิสระได้นะจ๊ะตัวนี้ทำให้ผิวเต่งตึงรูขุมขนกระชับ ให้ผิวหน้ากระจ่างใสที่สำคัญช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นมาก ตัวนี้ที่พูดไปข้างต้นนะคะ ก็จะเป็นการบำรุงผิวสำหรับตอนคืนก่อนนอนนะ ส่วนตอนเช้านะคะ ก็จะบำรุงไม่กี่ตัวนั่นเองก็จะเป็นตัวนี้เลยอ่ะสองตัวเนี้ย คือตอนเช้าจบใช้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้เป็น BK เหมือนกัน และต่อด้วยกันแดด กันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญว่าคนที่ไม่เป็นสิวหรือคนที่เป็นสิวยังไงก็ต้องใช้กันแดด กันแดดที่เจใช้ก็จะมี 2 ตัวนี้จ้าอ่ะเรามาพูดถึงตัวนี้ก่อน ตัวนี้ <laughs> sorry sorry ตัวนี้จะเป็นแบรนด์เดียวกับมาร์คตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะไฮราบูจ้ะตัวนี้เป็นกันแดดนะ SPF นะคะ ตัวนี้เขาเขียนว่าเท่าไหร่เอ่ย น่าจะ 50 บวกนะ ตัวนี้เป็น UV protection นะคะ ตัวนี้เป็น sunscreen เนาะอ่ะ ไม่ได้เขียนบอกนะคะว่าเท่าไหร่จำไม่ได้ด้วยนะ อ่ะแล้วก็กันแดดอีกตัวนะคะ ที่เจใช้ก็จะเป็นของวัตสันตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นลูกรักมากไม่ว่าจะกี่คลิป ตัวนี้ใช้หมดมาหลายหลอดมากจนกระทั่งแบบตัดหลอดอย่างเงี้ย ตัดหลอดอย่างเงี้ยคือซื้อแบบซื้อซ้ำมาแล้วมันดีมาก คือไม่ทำให้หน้ามันเร็วตัวนี้จะนะคะ จะมี SPF 50 PA 3บวกนะคะ ตัวนี้ บางเบาซึมเร็วและไม่เหนียวเหนอะหนะคือแนะนำเลย และขอแถมอีกหนึ่งตัวได้ไหมอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ใช้แล้วเป็นลูกรักมาโดยตลอด นี่เลยจ้าเห็นไหมซื้อจากไหนดูง่ายๆเลย ชิ้นที่สองแบบคือซื้อจากวัตสันเอง ตัวนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่ของยูซรีนนะจ๊ะคือแบบทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่นดีมาก คือแบบดีแบบ พูดไม่ถูกอ่ะก็คือแบบ ไปหาอ่านข้อมูลเราเองนะก็คือมันก็จำไม่ได้จริงก็ขี้เกียจอ่านก็ต้องขออภัยด้วยก็ยังไงก็แบบ ก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะคือแบบสายตาไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ ตัวนี้จะช่วยให้เรื่องผิวชุ่มชื่น เต่งตึง รูขุมขนกระชับและทำให้แบบว่าเวลาเราฉีดระหว่างวันนะคะมันจะทำให้ผิวหน้าของเราแบบสดชื่นมากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูละออง เดี๋ยวจะให้ดูละอองแบบ เห็นไหมละอองเขาละเอียดมากแล้วฉีด สดชื่น สดชื่นที่สุดเลยค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสกินแคร์ favorite 2019 นั่นเองนะคะ ก็ถ้าพูดผิดอย่างไรข้อมูลไม่ครบอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพิ่งกลับมาทำคลิปนะคะ ก็จะแบบว่ามีความเขินกล้อง ไม่รู้จะพูดอะไรกับกล้องคือแบบยังไม่ชินกับกล้องอะค่ะ ก็คือต้องขออภัยด้วยก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ อย่างไรนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะข้างล่างและถ้าอยากให้แบบว่าทำคลิปอะไรรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวพบกันใน EP หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย